รีบหามากิน 3 อาหารบำรุงสมองสุดเจ๋ง คนส่วนใหญ่ยังไม่รู้ มาฟังกันเลยว่ามีอะไรบ้าง โอ้โห บอกเลยว่าความจำเสื่อมขี้หลงขี้ลืมอัลไซเมอร์ สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคน โดยเฉพาะคนที่ทำงานหนักพักผ่อนไม่เพียงพอ คราวนี้เรามาดูเลยว่าอาหารบำรุงสมองมีอะไรบ้าง 1. บัวบก โอ้โห คนคงรู้กันเลยว่าบัวบกมีประโยชน์มาก มาฟังรายละเอียดกันเลย แน่นอนบัวบก พี่บอกเลยว่าบัวบกหลายคนคิดว่าเป็นกินแก้ช้ำในอุ้ยเพราะใบบัวบกมีฤทธิ์เย็นมาก สามารถขับพิษร้อนและการอักเสบทั้งหลายได้ แต่บัวบกยังมีสรรพคุณสำคัญคือ มีฤทธิ์กล่อมประสาทบำรุงสมอง ช่วยเรื่องความจำและป้องกันความชราได้ ประโยชน์ของบัวบกมีมากมาย อยากจะบอกเลยว่าบัวบกมีฤทธิ์เป็นยาเย็น จึงช่วยลดการเกิดอาการร้อนใน ช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคสมองเสื่อมและอัลไซเมอร์ได้ สำหรับผู้หญิงที่อยู่ในวัยหมดประจำเดือน พี่ปลาอยากจะบอกว่าคนที่ต้องใช้สมองในการทำงานมากๆ ใบบัวบกจะช่วยเพิ่มความจำได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้บัวบกยังช่วยลดความตึงเครียด ลดอาการอักเสบที่ผิวหนัง ยับยั้งเชื้อแบคทีเรียทำให้สามารถรักษาสิวได้และลดอาการฟกช้ำ นอกจากนี้ผู้ที่รับประทานใบบัวบกหลังการผ่าตัด ยังจะช่วยให้แผลเนี่ยสมานตัวได้รวดเร็วขึ้นและลดการติดเชื้อ คราวนี้เรามาดูกันเลย การนำใบบัวบกเพื่อมาบริโภคเป็นยามันมีประโยชน์อย่างไรมาฟังกันเลย การนำใบบัวบกมาเพื่อบริโภคเป็นยามีประโยชน์ดังนี้ 1. บัวบกสามารถนำมาใช้เป็นยาได้หลายส่วน ไม่ว่าจะเป็นส่วนของต้นสด เมล็ดหรือใบ ซึ่งเป็นส่วนที่นิยมนำมาใช้มากที่สุด การเลือกใบบัวบกที่ดีควรเลือกใบที่โตเต็มที่และสมบูรณ์ นำมาตากแห้งบดเป็นผง บรรจุลงในแคปซูลประมาณ 500 มิลลิกรัม รับประทานเป็นยาบำรุงร่างกายได้ 2. นำเอาใบบัวบกสด 1 กำมือมาคั้นให้ได้น้ำหรือตำให้ละเอียด แล้วผสมกับน้ำ1แก้ว คนให้เข้ากัน จากนั้นกรองให้เหลือแต่น้ำ ผสมน้ำตาลหรือเกลือก็จะได้ตามใจชอบเลย โอ้ยดื่มครั้งละ1แก้วพี่ปลาบอกมันสุดยอดมากๆจริงๆ และใบบัวบกก็มีประโยชน์มากมาย หรือที่จะบอกได้เลยว่ามันเยี่ยมจริงๆ ข้อที่ 3 กรณีที่ผู้ป่วยเป็นโรคความดันโลหิตสูง สามารถดื่มน้ำใบบัวบกทุกวันติดต่อกันประมาณ 7 วัน พี่ปลาบอกเลยว่าจะช่วยลดความดันโลหิตให้อยู่ในระดับปกติบ้าได้ เมล็ดของบัวบกที่มีรสขมและเย็นนิยมนำมาใช้แก้ไข้ ลดอาการปวดศีรษะและก็แก้บิดคราวนี้เรามาดูเลย แล้วการนำบัวบกมาใช้เป็นยาภายนอกนำมาใช้อย่างไรบ้างมีคำตอบแน่นอนเลย ข้อที่ 1 รักษาแผลทำความสะอาดแผลด้วยยาฆ่าเชื้อก่อนทาครีม แต่พี่ปลอบอกเลยนะคะ เน้นและเน้นและเน้น ครีมที่มีสารสกัดจากบัวบกสด 7% โดยน้ำหนัก ทาบริเวณที่เป็นแผลวันละ 1-3 ครั้ง หรือตามแพทย์สั่งหากใช้แล้วไม่ดีขึ้นภายใน 2 สัปดาห์ให้หยุดใช้สำคัญเลย 2. บำรุงผิวหน้า ปัจจุบันมีผลิตภัณฑ์ที่ผลิตจากสารสกัดใบบัวบกหลายชนิด เช่นครีมทาหน้า มาสก์พอกหน้าเป็นต้น จึงแนะนำให้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีมาตรฐานมากกว่าการเก็บหรือซื้อใบบัวบก ที่อาจมีสารปนเปื้อนมาใช้งานเอง คราวนี้เอาแล้วใบบัวบกดีขนาดนี้มีข้อควรระวังหรือไม่มีแน่นอน พี่ปรำมีคำตอบให้ว่าข้อควรระวังนั้นมีอะไร ข้อที่ 1 ก่อนรับประทานใบบัวบก เพื่อเป็นยาต้องตรวจสอบสุขภาพของตนเองก่อนว่ามีโรคประจำตัวอะไร ที่มีความเสี่ยงหรือไม่ เพราะสารบางอย่างบางชนิดในใบบัวบกอาจทำให้เกิดอาการของโรคกำเริบมากขึ้น ข้อที่ 2 เนื่องจากบัวบกมียาที่เป็นฤทธิ์ยาเย็น การรับประทานมากเกินไปจะทำให้สะสมในร่างกายจนรู้สึกหนาวมากขึ้นได้ ข้อที่ 3 หลีกเลี่ยงการรับประทานใบบัวบกติดต่อกันทุกวัน หรือรับประทานครั้งละมากๆ เมื่อรับประทานติดต่อกันประมาณ 1 สัปดาห์แล้วก็ควรหยุดพัก 1 สัปดาห์ แล้วค่อยกลับมารับประทานใหม่ ข้อที่ 4 สำหรับผู้ที่รับประทานใบบัวบกสดๆติดต่อกันทุกวัน ควรรับประทานประมาณวันละ 3-6 ใบไม่ควรมากเกินกว่านี้อ้าว มันต้องมีกฎมีเกณฑ์ด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่ารับประทานเอาแต่มากๆ มากๆ และมากๆ ข้อที่ 5 หากมีอาการอ่อนเพลียเวียนหัวใจสั่นหรือหัวใจเต้นผิดปกติ รู้สึกคันตามผิวหนังท้องร่วงภายหลังจากการรับประทาน ควรหยุดรับประทานและก็รีบไปพบแพทย์ทันที ข้อที่ 6 ในกลุ่มคนที่ต้องรับประทานยาแก้แพ้ยานอนหลับ หรือยากันชักไม่ควรรับประทานใบบัวบก เนื่องจากจะยิ่งไปเพิ่มฤทธิ์ทำให้รู้สึกง่วงซึมมากขึ้น ข้อ 7 การนำมาใช้กับภายนอกบางคนอาจจะมีอาการแพ้ มีอาการแสบร้อนที่ผิวหนัง ข้อ 8 อาการไม่พึงประสงค์ที่อาจจะเกิดขึ้นหากรับประทานบัวบกในปริมาณที่มากเกินไป หรือมีอาการแพ้ได้แก่ปวดหัวปวดท้องคลื่นไส้เวียนศีรษะ แล้วก็อาการง่วงนอนอย่างรุนแรง ข้อที่ 2 กระเทียม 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 เรามาดูกระเทียมเลย กระเทียมนี่ที่บ้านมีกันทุกบ้าน และมีประโยชน์อย่างไร มาฟังพี่ปลาเลย แน่นอนกระเทียม พืชกลิ่นฉุนที่หลายคนคุ้นเคยและมีติดบ้าน ต้องบอกว่ากระเทียมกินแล้วดีกับสมองมาก เพราะจะทำให้เราอารมณ์ดี ลดความเครียด ชะลอความเสื่อมของเซลล์ประสาท ทั้งยังช่วยให้ความจำดีขึ้น ฉะนั้นเวลาเจอในจาน อย่าเคี่ยทิ้ง นั่นมันมันสมองเลยนะ แนะนำเลยว่าต้องกินกระเทียม กระเทียมประมาณ 200-300 มิลลิกรัมต่อวัน จะช่วยให้เรามีสุขภาพดี นอกจากนี้ โอ้โห ประโยชน์ของกระเทียมคือ 1. ปรับความดันให้อยู่ในระดับปกติ เอาไม่มีใครอยากความดันสูงต้องทานกระเทียม 2. ลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือด 3. ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด จึงเหมาะกับผู้ป่วยเบาหวาน 4. บำรุงเลือดป้องกันอาการโลหิตจาง 5. เพิ่มภูมิต้านทานให้กับร่างกาย 6. ป้องกันโรคหัวใจ โอ้โห สุดยอดเลย 7. ลดอาการท้องผูกทำให้ระบบขับถ่ายทำงานได้ดีขึ้น 8. ช่วยขับลมแก้การจุดเสียดแน่นท้อง 9. ป้องกันไข้หวัด ยับยั้งการเจริญเติบโตของไวรัสแบคทีเรียและเชื้อรา 10. มีสารต้านอนุมูลอิสระบำรุงผิวพรรณและลดความเสี่ยงในการเป็นโรคมะเร็ง 3. แปะก๊วย แปะก๊วยบำรุงสมองได้สุดยอดเลย เรามาฟังคุณสมบัติของแปะก๊วยกัน แปะก๊วยเป็นพืชสมุนไพรที่ใช้ในการรักษาโรคสมองเสื่อม อาการหลงหลงลืมลืม รวมถึงโรคซึมเศร้า จึงแนะนำให้ใช้เพื่อปรับปรุงระบบไหลเวียนโลหิตในสมอง เพราะเมื่อสมองขาดเลือดไปหล่อเลี้ยง ย่อมเสื่อมสมรรถภาพแล้วก็โฟลงไปในที่สุด ส่งผลต่อการทำงานและประสิทธิภาพของสมอง และยังมีการสกัดเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อบำรุงสมองอีกด้วย ใบแปะก๊วยบำรุงสมองได้อย่างไร หลายหลายคนอาจสงสัยว่าใบแปะก๊วยบำรุงสมองได้ยังไง ซึ่งในใบแปะก๊วยมีสารฟลาโวนอยด์และเทอร์พีนอยด์ซึ่งมีคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระ ที่จะช่วยกระตุ้นระบบไหลเวียนเลือดได้ดี และเสริมสร้างการทำงานของสมอง รวมถึงตาหูและขาให้ดีขึ้นได้อีกด้วย นอกจากนี้ยังช่วยบรรเทาอาการสมาธิสั้น การสูญเสียความทรงจำหรืออัลไซเมอร์ได้อีกต่างหาก โอ้โห เรามาดูกันเลยว่า 12 คุณประโยชน์ของแปะก๊วยที่เราต้องการมีอะไรบ้างมาฟังกัน แน่นอน 12 คุณประโยชน์ของใบแปะก๊วยที่ร่างกายต้องการ 1. ทานใบแปะก๊วยจะช่วยลดอาการหดตัวของกล้ามเนื้อหลอดลม ช่วยผู้ป่วยโรคหอบหืดได้ 2. สามารถป้องกันและรักษาไม่ให้เบาหวานขึ้นตา 3. การทานแปะก๊วยจะช่วยชะลอความแก่ชราและป้องกันมะเร็ง 4. ใบแปะก๊วยมีสรรพคุณช่วยป้องกันและรักษาศูนย์กลางของจอประสาทตาไม่ให้เสื่อมลงอีกด้วย 5. เป็นสารต้านอนุมูลอิสระชั้นดี ช่วยยกกระชับผิวพรรณให้เต่งตึงและบำรุงข้อโอ้โหสุดยอดจริงๆ 6. กระตุ้นการไหลเวียนเลือดได้ดีทำให้ออกซิเจนไปเลี้ยงสมอง หัวใจและอวัยวะต่างๆได้ดีขึ้น 7. เพิ่มสมาธิเพิ่มความจำบำรุงสมองป้องกันสมองเสื่อม 8. ทำให้คนเป็นอัลไซเมอร์เข้าสังคมได้ดีขึ้น 9. ช่วยกระตุ้นอารมณ์ทางเพศทำให้น้องชายตื่นตัวโอ้โหสุดยอดเลย 10. ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอล 11. ช่วยให้สงบ ลดความเครียดคลายความกังวล ปรับอารมณ์ให้คงที่ 12 ลดความรุนแรงก่อนมีประจำเดือน ในผู้หญิงทั้งในด้านสุขภาพกายและสุขภาพใจ เห็นไหมคะ อาหารบำรุงสมองสำคัญสำคัญมากรีบหามากิน แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกัน แล้วมาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish Page Healthy Fish by พี่ปลา IG และ TikTok พี่ปลา .healthyfish และแน่นอนพี่ปลามี Line OA สแกนเข้ามาได้เลย เรามาดูแลสุขภาพกันเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพมาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลาเชื่อพี่ปลานะคะ